สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับ พ่อใหญ่เกลี้ยง ชาแนล official นะครับมื้อนี้มาสิมา บอกวิธีการ กินบักผีผ่วนครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนี่ครับ เราต้องเฮ็ดจั่งซี้บอกเปียกมันออก นี่เห็นบ่ งามงามเลยเห็นบ่ มาบิดขวนออกมาปอกเปียกออก ครับกินทางในมันครับเพราะว่าเปียกข้างนอกมันมันสิหยะจักหน่อย ผู้ใดบ่บ่ปอกก็ได้ครับกินเลยก็ได้แต่ว่ามันหั้ก หยะหยะจักหน่อยเนาะ ถ้าอยากให้แซ่บเราต้องเอาจั่งซี้ล่ะ เบิ่งสิกินให้เบิ่ง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ <coughs> แต่มัน ออกเปรี้ยวๆนะครับ เราต้องไปปรุงซะก่อน ปอกก็เรียบร้อยแล้วเราไปใส่ น้ำปลาลงไปครับ ใส่ชูรสลงไป ใส่พริกผงเหยาะน้ำตาลนิดๆน่ะโอ้มันจั่งค่อยสิแซ่บ ครับปอกไปเรื่อยๆก่อน ปอกไป ใส่ถ้วยไว้ เนี่ยลอกเปียกมันออกครับเปียกข้างนอกมันมันสิเป็นขนนะ เราต้องปอกออกเอาเนื้อในมันกิน ใส่น้ำปลาเข้าไปใส่ พริกผงเข้าไปชูรสเข้าไปน้ำตาลเข้าไปโอ้แซ่บกลมกล่อม ผู้ใดบ่ทันได้กินนี่ ฟ้าวหามากินได้ครับแซ่บอีหลีสิบอกให้ แซ่บคัก แซ่บบักอย่างคักเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ปอกแล้วแล้วสิปรุงเครื่องแล้วสิพากินให้เบิ่งโอ้สุดยอดเลยซ่างแซ่บ มาบัดนี้ สิพามากินหลังจากปอกใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ ชูรสน้ำปลา พริกผงเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วก็คนให้มันเข้ากัน โอ้ยน้ำลายแตกแล้ว นี่แหละคือบักผีพวนวิธีกินบักผีผ่วนเขาปอกเปียกออกแล้วนี่แหละ แล้วแล้วบัดนี้สิพากินได้บัด สิพาชิม แซ่บส่ำใด อืม แซ่บ ใจคำ อยากนำบ่น้อบัด โอ้ แซ่บอีหลี ใส่น้ำปลาลงไปพริกผง แล้วก็ ชูรสน้ำตาลโอ้ พริกผงหยวะจักหน่อยนี่มันแซ่บ สุดยอดเลยบ่มีส้มเพราะว่าเราใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ว่าแซ่บ นี่วิธีการกิน บัก ผีผ่วน ว่าแซ่บจุ่งไว้เมียกัน